สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันค่ะ โดยครูเตยจะใช้หนังสือเรียนเล่มนี้นะคะ เล่มนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าที่หนึ่งเลยนะคะ วันนี้ครูเตยจะให้เด็กๆเขียนวงกลมรอบพยัญชนะที่ตรงกับภาพค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นภาพแรกไหมคะคุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆดูแล้ว เป็นภาพอะไรคะ ภาพกอไก่ใช่ไหมคะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตัวพยัญชนะ พยัญชนะจะมีทั้งหมดสามตัว ให้เด็กๆเลือกพยัญชนะตัวใดตัวหนึ่ง แล้ววงลงไป พยัญชนะตัวนั้นจะต้องตรงกับภาพข้างหน้านะคะ ภาพต่อไป ภาพอะไรคะเด็กๆ พอสำเภาใช่ไหมคะ เด็กสังเกตดูสิคะ ว่าพยัญชนะพอสำเภาอยู่ตรงไหน ใครรู้คำตอบแล้ว วงลงไปเลยค่ะ เด็กๆจะต้องทำให้ครบหมดทุกข้อเลยนะคะ และอย่าลืมสังเกตดีๆ เพราะบางข้อจะมีตัวพยัญชนะที่คล้ายๆกันด้วย เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งมาให้ครูเตยดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ